คลิปนี้จะแนะนำส่วนต่างๆของตัวเครื่อง Boway F สามหกศูนย์ อี นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยกและบีบลูกกลิ้งนะครับ ไว้สำหรับใส่ฟิล์มนะครับ แล้วก็บีบลูกกลิ้งนะครับ ตรงนี้เป็นตัวดัดกันงอนะครับ ปุ่มนี้เป็น Emergency Stop นะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ปุ่มนี้เป็นตัวปรับแรงลมนะครับ เราจะใช้กันอยู่ที่ แปดถึงสิบ นะครับ สวิตช์สตาร์ทนะครับ ตำแหน่งปรับกันซ้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนนะครับ ในโหมดหน้าจอทัชสกรีนนะครับ หน้า Work นะครับ หน้าแรกจะเป็นตัวตั้งความยาวกระดาษนะครับ อันที่สองอันนี้เป็นตัว Overlap ระยะห่างของกระดาษให้ตัดอัตโนมัตินะครับ On Off อันนี้เป็นปิดเปิดระบบตัดอัตโนมัตินะครับ อันล่างนี่เป็น speed นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีใช้ ตัว temp นะครับ เป็นอุณหภูมิลูกกลิ้งลูกบนนะครับ แล้วก็ลูกกลิ้งลูกล่างนะครับ ถ้าเกิดเคลือบด้านเดียวเราจะ on เฉพาะลูกบนนะครับ แล้วก็หน้านี้เป็นตัวปรับ speed นะครับ ตัวนี้เป็นตัว install film นะครับ หรือว่าแก้ปัญหางานติดนะครับ ตัวแกนเหล็กนี้เป็นตัวชะลอฟิล์มนะครับ คือตัวรั้งฟิล์มนะครับ ไม่ให้ฟิล์มหมุนเร็วจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าฟิล์มหมุนเร็วจนเกินไปจะทำให้ฟิล์มยับนะครับ เราก็จะปรับตัวกันชะลอฟิล์มตรงนี้นะครับ โดยปรับน็อตตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวตั้งแรงแรงกระตุกตัดขาดนะครับ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะครับ ด้านในตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นตัวปลุกฟิล์มนะครับ